ชวบชวบนี่คือสภาพ แตงไทยของเรา <laughs> เฮ้ยน่าสวน มื้อนี้เฮามาจะมาเก็บแตงแตงไทยค่ะทุกคน เราเบิ่งสภาพถนนเละมาก จอดมอไซค์ไว้พูน พูน ย่างมาเอาค่ะ เพื่อที่จะมา ถ่ายเก็บแตงไทยว่าเราจะได้จักลูกเด้อค่ะ ก็เลยลงทุนที่จะมา ช่วงนี้ฝนตก ทางมาลำบาก มันก็เลยมายากแหน่เราก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ แต่เดี๋ยวไปถ่ายแตงให้เบิ่งค่ะ มันสิมีจักหน่วยบ่ ก่อนหน้านี้พ่อก็ เก็บไปกินแหน่ล่ะค่ะ ก็มีพอได้กินอยู่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าเรามาบ่ได้ทางมันเละแรงค่ะ อ่ะ ไปท่าเบิ่งแตงกันเลย เงาอย่างที่เห็นค่ะ นี่เราก็จะเก็บไว้ก่อน กองไว้หม้องนี้ก่อนค่ะ อันนี้เก็บได้แล้ว เอานี่ล่ะเก็บได้หรือยังเนาะยังยังค่ะยัง อันนี้ก็ยัง เบิ่งจั่งใดติ มันหล่นขวัญ ถ้ามันหล่น จับแล้วหล่นหรือรู้สึกว่านิ่มๆก็จะเอาเลยค่ะ อันนี้เอาหรือยัง ยังละกัน แต่อันมันเหี่ยวเนาะ มันบ่คือเบิ่งบ่คือแตงว่ะ อุ๊ย ขออนุญาตที่พูดว่า ก็น่าจะเก็บได้เนาะ เอาไปบ่มบ่ค่ะ ทุกคน หอมบ่ขอดมหน่อย ยัง ดูสภาพ อุ๊ยร้อนแล้ว อันนี้เก็บได้ อันนี้เก็บได้ค่ะ ถือสอบไปนำบ่เนาะ อุ๊ยเฮาสิหอบกลับจั่งใดล่ะบาด รถเฮาคือจอดอยู่ไกลแท้ โอ๊ย ลำบาก <laughs> มันถือจอหอม ถ้าทางมาได้เฮาจะมา มาถ่ายให้เบิ่งดูอยู่เด้อค่ะ แต่ทางมัน ลำบากในการมา อันนี้ฝนบ่ได้ตกมื้อนี้ค่ะ มันก็เลยมาได้ค่ะ ก็อยากมาถ่ายให้เบิ่ง นี่มีหลายหน่วยเด้อค่ะ ก่อนอันนี้พอเอาไปก็ได้กินหลายหน่วยอยู่ แซ่บอ้านี่หล่นหล่น นี่แหละค่ะมันใหญ่อยู่เด้ อยู่ใกล้ถนนแห้ง ย่านเพียกระสอบ <laughs> คุณผู้ชมรู้จักเพียกระสอบบ่ กองไว้นี่ก่อน เวียนหัวเด้อค่ะ ขออภัย โอ้ย อันนี้คือ โอ้ มันคือเบาๆล่ะ แต่หญ้าก็หลายเนาะ เฮาอ๋อจำได้ว่านับครั้งมาเอ่อฉีดฮอร์โมนนี่ประมาณสามครั้งบ่สามครั้งสามครั้งสี่ครั้งนี่ล่ะค่ะที่มาฉีดฮอร์โมนค่ะก็อย่างที่เห็นน่ะสภาพเนี่ยค่ะนี่ล่ะสามเทื่อก็ได้กินอยู่ค่ะตอนนี้นี่ก็มีการห้องฝุ่นขี้ไก่นำอู้อยากเก็บไปเด้โอ้มันมีหากความค่ะเนี่ยมีรากด้วยนะรากไปตามข้ออยากเก็บอ่ะกลัวไม่ได้เก็บมันลูกใหญ่แต่ไม่ได้เก็บเพราะว่ามันยังพันล้นขนโอ้ยอันนี้ก็พันล้นโอ้ยมือสองมือเราจะได้ลูกน้อยๆไปหลายอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็หน่วยเท่านี้แหละขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่คอมเมนต์มีอิหยังก็ติชมมาได้ค่ะอันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งว่าเฮาก็ปลูกไว้ถ้ากินถ้าหลายก็ขายเหลือกินขายโอ้ยหกว่ะมีแต่หญ้านะหญ้ากบเลยหญ้าคุ้มเลยเนี่ยแหละค่ะถ่ายให้เบิ่งความจริงไม่ใช่เพ้อฝันก็พยายามว่าจะบอกโอ้ยนี่หน่วยจะบอกให้หูเรื่องนะคะเนาะอืมเด็ดได้หรือยังคือเหี่ยวเบิดแล้วน่าสิหล่นให้เฮาแน่เนาะแตงนี่เขาเอาสามารถเอาไปบ่มได้บ่คะทุกคนคะทุกคนแตงแบบนี้เราเอาไปบ่มได้บ่เอาไปบ่มไว้ได้บ่มันสิบ่หวานหรือจั่งใดอ้อมไปอีกอ้อมหลุมแล้วกันค่ะผ้าอ้อมหลุม อ้อมหลุมไปเบิ่งฝั่งทางพุ่น อ่ะเดี๋ยวพักไว้ก่อนถ่ายมันจะยาวเกินไป เชียบ มาแล้ว ทางโอ้ยเจ็บ โอ้ยก้อนหินอีหยัง โอ้ยทุกคนค่ะ นี่ เกี่ยวเขาเรียบร้อยจากเทือก่อนนี่มันยัง ท่านได้เกี่ยวนะแถวเนี่ยค่ะ เกี่ยวเรียบร้อย ถ้าเฮ็ดมาอีกรอบค่ะ โอ้ หันมาเบิ่งหม่องนี้ผัดแปน เพิ่นมาตัดแล้ว เครือแตงโมยังเหลือ แต่หน่วยบ่เหลือแล้ว หญ้าท่วมแล้ว หมุนป่าหญ้าก่อนค่ะทุกคน ใช้ละหน่วย มีบ่เหลือค่ะทางนี้คือบ่เหลือทางนี้เก็บไปละ เบิดอันนี้สิว้ายมีเอียงมีกามากิน น่าจะเป็นเพราะว่า <laughs> เทื่อก่อนที่มาถ่ายนะคะ เฮากินแตงโมแต่ก็ทิ่มเปลือกทิ่มหยังไว้รอกา สภาพอย่างที่เห็น กาก็มากินนำเฮาว่ะโอ๊ย จั่งแม่นได้กิน แตงโมน้อยๆก็เจาะของเฮาเบิดค่ะ พอเก็บไปเนี่ย ถูกเจาะ มีกาหลาย อืม ไหนยัง เก็บไม่ได้ โอ้โหสภาพ กากิน อุ้ยเสียดาย เสียดายค่ะคุณผู้ชม นอกจากเพลียกระสอบแล้วก็คือกา ความผิดที่เฮาพร้อมแหละ มากินรอไว้ เก็บวะ อุ้ยจริงต้องเก็บเลยอะเนี่ย เอาไปให้ไก่อยู่บ้านกิน จะได้แท้ อุ้ย มึงที่ล่ะ มึงที่ล่ะ มันเป็นกาหรือเป็นหนู โอ้ อุ้ย อุ้ยเก็บก่อนค่ะสั่งค่ะขออนุญาตเก็บก่อน อุ้ย กินไล่เลย ไปเก็บก่อนค่ะเดี๋ยวไปร่วมไว้แล้วสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกรอบแล้วค่ะ นี่ค่ะ ที่เราเก็บมาได้ ในวันนี้ นี่โดนเจาะเก็บม้วนที่โดนเจาะไป เรื่องลูกกับบ้านเลยพ่อเก็บเด้อค่ะมันมาเจาะก่อนค่ะ เนี่ย ตามที่เห็นค่ะอุปสรรคในการปลูกหน้าฝน ทุกคน นี่แหละค่ะ แล้วเราต้องเฝ้า เอาใส่กระสอบค่ะ ใส่กระสอบแล้วก็จะแบกไปหา มอไซค์เฮาหั่นเนี่ยค่ะ ที่มันมายากเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวไป เอาไปตัดคลิปให้เบิ่งร่วมกันละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย